สวัสดีครับผมผมบ่าวสกลคนสว่างมื้อนี้ผมนั่งอยู่ครับ เพจสาวโมกระเทยเข้าสู่ชีวิตนะครับกะมื้อนี้ผมจะมาสัมภาษณ์แล้วก็มา ขอแรงบันดาลใจนะครับ จาก สาวโมนะครับ ทุกท่านอาจจะรู้จักไปแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อน อ่าสามารถเก็บเงินเก็บทองนะครับ ไปไถ่ ใบหน้าใบดินให้แม่ได้นะครับ วงเงินเท่าไหร่เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เพื่อนมื้อนี้ เนาะขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะครับ คนดังในอิสราเอลพี่น้อง
<laughs> ว่าดังเลย
เออก็เป็นยังไง สู้ขนาดใดจังที
ก็ ก็สู้แบบมัน งานเขาก็หัวเป็นงานหนาคักฮอนคักก็เสร็จแต่ด้วยความที่เราอยากหมดหนี้หมดสินอยากสำบาย
อืม
แต่เราเขาก็หัวมันแหลกมันค่าแรงดีเขาก็มาจ้ะ แล้วที่นี่หนี้เป็นอะไรไปเด้หนี้ข่อยมีอยู่ถ้าพอธกสอ่ะเจ็ดแสนหก
อ่าเดี๋ยวขอเบรกก่อนเบรกนิดนึงอ่าผมก็ไปเบิ่งคอมเมนต์อยู่หลายๆท่านว่าคือเป็นหนี้หลายแท้เพิ่นว่าแม่นบ่เห็นเห็น
อืม แม่นแม่นแม่นมันมันมีหลายอย่าง
อ่า
หนึ่งแม่แม่ป่วยเป็นโรคไตแล้วก็
อ๋อ
ช่วงโควิดนะอ้ายแต่ว่านี่คันแม่ข่อยกินยากดภูมิแล้วมันสิเสี่ยงกับพวกโควิดเขาคัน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 พักอยู่ห้องอันผู้ป่วยรวมแหม
อ๋อ อ๋อแม่นแม่น
เพราะว่ามันมีญาติอิหยังมาเยี่ยมว่าข่อยก็เลยให้แม่ข่อยน่ะเข้าพักห้องพิเศษเพราะว่ามันสิได้ได้
โอ้ยอยู่พี่
ปิด แล้วที่นี่
เอ้าเป็นรัสัมภาษณ์ มามามาเข้ากล้องนำกันพี่พี่
ว่าผมยีซาดแล้วโทรศัพท์
ข่อยก็เลยอัน
อืม
ข่อยก็เลยให้แม่ข่อยพักห้องพิเศษแต่พอดีว่าแม่ข่อยป่วยหนักหนักหนักมากเลยแหละก็เลยแบบ
ขออนุญาตนะครับเด้อ
รักษาประมาณ ครึ่งปีก็เบิดเงินประมาณหลายแสนอยู่
อืม
สองก็คือก็ด้วยความที่บ้านเก่ามันมันมันหลังน้อยมันคับแคบ ก็เลยมาสร้างบ้านหลังใหม่
มีเหลืองหนึ่งครับเส้นเส้นเลขสามครับ
น้อยๆอยู่ ก็เบิดประมาณ
อยู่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 ใส่เฮือบางคนยังบ่รู้จักอยู่จังหวัดหยังเพื่อพี่น้อง
สามสี่หมื่น
เอฟ ซีเพิ่นยังบ่รู้จัก
นั่นล่ะ ก็อยู่ชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
อ่า ขอนแก่นนะครับ
จ้ะ เออก็เลยอีกอย่างหนึ่งก็เอาไปอันไปสร้างอันก็ใส่สุรุ่ยสุร่ายน้ำหลายยอมรับว่าเจ้าของผิดใส่สุรุ่ยสุร่ายก็เลยเบิดเออเบิดเราเฮ็ดจังนั้นล่ะเป็นหนี้เฮาก็ต้องหาเฮาก็มานี่แหละ
ด้วยความ
ด้วยความไรเออก็
กตัญญูเนาะหลายๆท่าน
เนี่ยแต่แต่อันแต่แต่เฮาไทยมาเรามันก็บ่ไปไสเด้ก็มาหาเฮาเก่าเพราะว่าเฮาเป็นลูกผู้เดียว
หลายๆเพศ เพิ่นก็ เนี่ย เนี่ยอ๋อ
ก็ซะว่าเฮาเฮ็ดเพื่อเจ้าของ
ลูกสาวเดียวครับพี่น้องลูกสาวเดียว
เออแต่ว่าเฮาเฮ็ดเพื่อเจ้าของเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่เราก็เฒ่าแล้วแต่สุดท้ายแล้วเฮาไทยมาก็เป็นของเฮาเฮาบ่ไทยมันก็เฮาก็เป็น เพิ่นเฒ่าไปเพิ่นก็บ่ได้
แม่นแม่น
ใช้เฮาก็
คือเฮาให้มากอะต่อไปกะบ่ตกบ่ตกไปไสดอกก็อยู่ที่เฮา
เฮาก็เป็นติดหนี้คือเก่า แม่นแม่นว่าก็อยู่ที่เฮา
แต่ด้วยความแบบ ถือว่ากตัญญูไงเพราะว่า เงินเจ็ดแปดแสนในระยะเวลาสามปีที่มาอยู่อิสราเอล
สามปีโอ้สู้อ้ายสงสงครามก็บ่ได้กลับเพราะว่าย้านบ่ได้กลับมาอีก
นะครับ
ย้านถามว่าย้านบ่หม้องอยู่หม้องเก่าแฮ่งจะโดดหลายแฮ่งย้านแต่ก็แบบย้านบ่ได้กลับมาก็สู้เอาอ้ายเอ้ยสู้คัก
ก่อนจะมาอิสราเอลนี่ไปประเทศใดเนี่ย
ข้อยไปอิสอันอินเดียไปอยู่อินเดียเกือบเกือบแปดปีเจ็ดปีสิบเดือน
อ๋อ อินเดียก็มานะเออ
ไปอยู่อินเดียเจ็ดปี
ป๊าดพี่น้องเจ็ดปี
โอ้ยไป
เดีย
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นี่ไปอินเดียเนี่ย
สู่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีพี่น้อง
ยี่สิบสี่ปี
ป๊าดสู้ชีวิตดี
โอ้ยสิอินเดียแห่งคักเดี๋ยวนี้
เป็นอินเดีย
ไปเฮ็ดงานอิหยัง
เฮ็ดสิอันของเอกชนแหมของอันเอกชน
บ่เฮ็ดงานเกี่ยวกับอิหยังครับ
เอา เฮ็ดข้าวโพด
อ๋อ
ขอพูด
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แม่นไปอยู่แล้วก็มาอยู่บ้าน
ตั้งแต่อายุยี่สิบสี่วันนี้มาอยู่บ้านจักปีก่อนสิมาอิสราเอลฮะ
มา มาอยู่บ้านประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง
เออประมาณสองปีเพราะว่าแม่ป่วยก็ประมาณปีครึ่งปีกว่า แม่ป่วยเสร็จหายว่าหายบ่ดีดอกหายทันได้ดีทำเด้มานี่ก็เป็นหยังบุญอยู่ว่าแม่ ลูกมานี่แม่ก็เศร้า
อืม
เออแม่ก็เศร้าป่วย
โอ้เห็นรอยยิ้มเพิ่นได้ก็ดีใจเนาะเฮาเป็นลูกเฮ็ดให้
แล้วก็ แล้วก็ ขอบคุณหลายๆขอบขอบคุณหลายๆเพจเด้อเพราะว่าข่อยข่อยข่อยเพจข่อยมีข้อเสียแม่นข่อยบ่ได้ตอบแม่นเพิ่นทักมาขอข้อมูลข่อยไปข่อยก็บ่ได้ตอบขอโทษหลายๆ
แม่ยิ้มได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่า
แล้ว
ทั้งเฮ็ดงานแล้วก็เพจเฮาก็ดูแลผู้เดียวเฮาบ่ได้มีคนมาตอบมาหยังให้
มาเฮ็ดงานแม่น แม่นแต่แม่น แม่นแต่ปานนั้นก็ขอบคุณที่เอาไปลงให้หลายเติบขอบคุณหลายๆ
ครับหลายๆเพจเพิ่นอยู่ไทยนะครับกะสรุปแล้ว
ขอบคุณหลายๆ
เอาคำคมจังหน่อยเนี่ยการมาหาเงินบ้านนี่เฮ็ดเป็นจังได
คำคมเนาะนี่ก็คือ กะ
เอาแบบการใช้ชีวิตที่เจ้าของเนี่ยนะที่
กะโซอ่าก็
สามารถ การอยู่การกินเฮาบ่ได้ซื้อได้กิน
อ่าเนี่ยการกินกะ มันมันข้อดีหม้องนี้คือคนไทยเขาผู้ใดอยู่
อ่า
ป่าอยู่ไกลเขามาฝากกันมันก็ลดได้หลาย
ฟังไว้พี่น้อง
สองก็แบบนั่นล่ะมันก็ลดได้หลายสามเขาก็ เขาก็มีเป้าหมายว่าเขาเป็นหนี้เขาก็สิซื้อสุรุ่ยสุร่ายมันก็บ่แม่นจังซี่นะ เออจังไดก็
คนไทยเฮาก็เว้าง่ายพี่น้องเฮามีบักเขือกับไปเรียกบักแตงนะฮักแพงแบ่งปันนะครับมิตรภาพในต่างแดนเพิ่นก็ถือว่าโอเคเนาะ
แม่น แม่นแม่นอ้ายแล้วก็
ครับผม
นั่นล่ะก็สู้
ตอนนี้ก็
ก็
มาป่าสตอได้จักจักเดือนนะสตรอเบอรี่เฮา
ข่อยมาสิเข้าสองเดือนละ
ที่สองเดือนแล้ว
อ้ายก็ ก็ถามว่าก็งานหนักกว่าเก่าแต่ก็ได้เงินดีกว่าเก่าก็อดสาเพราะว่าข่อยมาหาเงินเนาะงานก็หนักผู้ชายเพิ่นเฮ็ดหยังเขาก็ต้องเฮ็ดคือเพิ่นได้ทุกอย่างแหม
แม่น
อืมเฮาก็
แต่ว่าเฮา
บ่คิดว่าเฮาเป็นกระเทย
ทิ้งความสวยไปเลยตอนนั้นเข้าสวนนี่โอ้ยเอาโอเคครับนี่ก็
จริงเลย จังใดก็นั่นล่ะคำคมก็สู้เด้อพี่น้องแต่ข่อยก็เป็นสาวสองข่อยยังสู้พี่น้องแรงงานมา
เนาะ
เพิ่นเป็นญาติหญิงหญิงแท้เพิ่นมีหยังเพิ่นก็สู้นำกันสู้สู้
ครับ
อืมสู้
อ่าโอเคกะ นี่ก็คือผมก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นเหมือนกันเพราะว่าอย่างเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตเกี่ยวกับการ เงินบ้านเขาพี่น้องมันหายากอีดีนะครับ ผมก็มีอุดมคติผมคือเก่าหาเงินบ้านเขานะครับอย่ามาใช้บ้านเขาหลายเฮาให้เฮาเก็บกำ ไปใช้บ้านเฮามันจะมีคุณค่าพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับเพจ
นะครับพี่น้องจังไดก็
สาวโมมื้อนี้นะครับ
ฝากฝากอ้ายเพิ่นให้เด้อฝากเพจนี่ล่ะแล้วก็จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เพราะว่า
ครับ
มันก็สิได้แบบเรื่องราวของข่อยสิได้มีคน
แมน
มีคนได้เห็นแล้วมีเป็นแรงบันดาลใจ
เอาไปตีแพร่ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน
ว่าคนที่เพิ่นติดหนี้เพิ่นท้อเพิ่นเครียดเพิ่นคิดว่าเพิ่นบ่มีช่องแสงสว่างแล้วให้เพิ่นคิดเบิ่งข่อยเป็นตัวอย่างว่ามันยิ่งมืด เหมือนเฮาอยู่ในห้องล่ะ ยิ่งมืดคักๆเฮาสิเห็นแสงสว่างจากจากรูชัดที่สุดแม่น
แมน แมน
นั่นล่ะพี่น้อง อ่าสู้ๆนะจ้าขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้มาสัมภาษณ์สาวโมนะครับกะสิได้เห็นว่าทุกคนครับสาวโมอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอยู่ใกล้กันพี่น้อง
อยู่ใกล้กัน
ครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลแล้วก็เพจสาวโมกระเทยเท่าสู่ชีวิตครับสวัสดีครับ